หมูน้อยแสนดีมาเยี่ยมน้อง น้องอย่างก็มาออแกน
ออแกน ทำไมคนตั้งชื่อม่วนให้
แม่แจ่มพ่อ พ่อหนุ่ย น้องออแกน
ให้เอ้ยเพื่อนมา ให้เอ้ยเพื่อนมาอุ้ม
เออ เออเบิ่ง ปาด เบิ่งดัง เบิ่งดังดูนี่แสนดีเบิ่งดังใส่ดังกันดู
มีหยอดัง
นั่งแจ่ม
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 
เบิ่งดังใส่กันดู
มีหยอดัง
เฮ้ย
ก็มีอยู่แล้วเนาะนาง
เออเนาะบาปเนาะใหญ่มาก็มีเนาะใหญ่มาก็มีเนาะเนาะ
แม่เพิ่นงามเลยโด่งเลย ไอ้น้องมาอุ้มน้องให้พ่อตุ่ม ถ่ายรูปอีล่านี่
จะแม่นคือคืออยู่ฮะ แม่นบ่แม่นเอามาผิดคนใช่ปะฟ้าใส เฮ้
ก่อนเจ้าถ่ายคือบ่เป็นอย่างนี้เนาะ
เออ
ฮะ เห็นละ
เอาเอาเอาหมวกนี่บ่ทอดเหรอไม่ใช่
ฮอตเลยมันฮอต
ปาดผม
เอาไป
<laughs> โอ้ผมดกมากเลย
เออจะมันไกลกันก็เอ้ยเนาะ
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นเลิดอุ้ม
เอ้ยสีเขียว
อุ้มน้องก็เป็น ปาดอุ้มน้องก็เป็น ป้าพี่เลี้ยงกันง่ายแล้วบัดนี้
อืมสบายแล้วปิดเทอม่
พี่เลี้ยงเยอะอยู พี่เลี้ยงก็ปิดเทอมแล้ว
อ๋อ
หน่อยคำโอ้
ปิด
ไปสอบจะ
ย
ฮะ
ค่ะ
ไวแท้ละ
สรุปปิดหรือยัง
ยังยังปิดแข่งเฮือซื้อ
ฮะ <laughs> ออกก็ปิดไปแข่งเหือเพิ่นทำบ่ได้ไปแข่งเหือ
จะไปนั่ง
เฮ้ย
เบิ่งนะมายิ้มกับน้องคนนะ เอ้ยพี่ดีพี่แสนดีนะ